วันนี้ขอเสนอเมนู มาม่า ต้มยำ ใส่ ปลาแซลมอน คีบ ปลาแซลมอน ที่ขั้นตอนเปิดไฟ ก่อนนะครับเปิดไฟก่อน เปิดไฟ หวยไม่ถูก เปิดไฟ รอน้ำเดือด แล้วก็ใส่มาม่าลงไป อันเดียวกินไม่อิ่ม สองห่อ สองห่อ ตามด้วย เศษมาม่าที่เหลืออยู่ในซอง เทให้หมด เสียของ รอให้มันเดือด ช้อนกดลงไป หวยไม่ถูกมาม่าแบบ ไม่ถูกหวย เสร็จแล้ว ฟองช้อนออก อันนี้ผมทำกินเองนะครับผมไม่ได้อันนี้นะ ฟอง หรือไม่ต้องช้อนก็ได้กินทั้งฟองก็ได้ไม่เป็นไร ฟอง แล้วก็ ใส่ผงมาม่าลงไป มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมด กินได้และไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง เนี่ย ใส่ลงไป ต่อด้วยผงมาม่า ใส่เข้าไป แล้วก็ โคเลโคเลโคเลนิดนึงโคเลหน่อย โคเล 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 น้ำมันเดือด แล้วก็เตาะไข่ใส่ไป เอา แถมเปลือกไปด้วย <laughs> แล้วก็ เป็นอันเสร็จ ปิด